อ่าออกแล้วครับ นี่เป็นกระบี่โบราณอาจจะเป็นกระบี่ชายในเครื่องลาดอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับนี่คือองค์ใส่น้ำปลาในสมัยก่อนกับอายุสองร้อยกว่าปีครับกับกระเจ้าเลี้ยนเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นเลี้ยนสมัยโบราณสมัยก่อนนะยอดตรงนี้ครับ ไม่ต้องให้เจ้าของแล้วก็ยอดตรงนี้ครับอ่าสมมติคุณซื้อห้าบาทสองบาทคุณยอดตรงนี้เลยครับยอดเล่นตรงนี้ครับ แล้วก็หม้องวดก็จะเปิดลิ้นชักเอาไป
โจรสลัดขออนุญาตรายงานตัวครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมที่ บ้านหมอฮวดนะครับที่นี่ฉลุงสตูล นะครับที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเป็นอีกหนึ่ง station ที่คุณมาและไม่ควรจะพลาดนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับมีชีวิต อยากจะเชิญทุกคนมาดูนะครับว่าด้านในเนี่ยมีอะไรบ้าง
ด้านในนะครับมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายบอกกล่าวเรื่องราวเล่าเรื่องเมืองสตูลไว้เยอะมากเลยครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวบ้าน หมอหวดเรื่องราวของท่านมีอะไรบ้างนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมด้านในกันว่าท่านเก็บสะสมอะไรไว้บ้างและมีอะไรที่เป็นไฮไลท์นะครับให้พวกเราได้ดูกันวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่สมบัตินะครับหรือรู้จักกันในนามชาป่าเมือง วันนี้นะครับพี่เขาจะมาเล่าเรื่องราวของบ้านหมอหวดให้กับเราฟังเป็นอย่างไรนั้น รอฟังรอชมกันได้ครับ
หม้องวนนะครับเวลาเวลาลูกค้ามาแกเป็นร้านค้ายาโบราณก็คือถ้าลูกค้าไม่มีเบียร์หรือว่าคนแก่แกไม่คิดเบียร์ครับ แกให้หลักไส้ฟรีเป็นหมอที่มีจรรยาบรรณมากหลักไส้ฟรีแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งนะครับจากเมืองสตูลว่าให้เป็นหมอแพทย์แผนโบราณของเมืองสตูลเลยครับ ก็มีสกุลเล่นต่างๆแกหมอก็จะเก็บเอาไว้จนมาถึงอาจารย์มานี่ก็เก็บไว้ด้วยครับ แล้วก็ด้านล่างเหรียญนะครับมันจะมีรูปถ่ายโบราณของเมืองสตูลตั้งเม็ดเลยก็ว่าได้อยู่ในนั้นนั่นแหละครับ มันจะมีเรื่องเล่าของมันครับสถานที่ต่างๆก็จะรู้หมดเลยว่ามีอะไรมั่งตรงไหนมั่งนี่คือองค์สิงหาวัวนะครับองค์นี้นี่เอามาจากเมืองจีนนะครับก็คือหม้องวดนำมาจากเมืองจีนไม่ใช่หม้องวดครับคือองค์แต่ก็หม้องวดนะครับเขาเรียกอากงของอาจารย์มานี่เชษฐวงศ์เอามาจากเมืองจีนแล้วเอามาใส่น้ำปลาขายในร้านโชห่วยแต่ก็อะไรนี่เป็นร้านโชห่วยขายของนะครับนี่ก็น้ำปลาใส่ในองค์นี้แล้วก็ตักขายนะครับนี่คือองค์ใส่น้ำปลาในสมัยก่อนกับอายุสองร้อยกว่าปีครับ แพทย์เฉลยซักครับนี่คือหนังสือพิมพ์นะครับแต่ละฉบับแต่ละวันแต่ละวันออกมาครับนี่
โอ้เป็นแลบแบบนี้เนาะ
ครับนี่สมัยก่อนหนังสือพิมพ์เป็นแบบนี้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะหนังสือพิมพ์สมัยโบราณครับ หนังสือพิมพ์เฉลยซัก แพทย์เฉลยศักดิ์นี่หนังสือพิมพ์ก็เขียนเลยครับหนังสือพิมพ์แพทย์เฉลยศักดิ์
มีปีมาเขียนปีไหมเขียนวันเดือนปี
น่าจะต้องเขียนแหละ นี่หนังสือพิมพ์สมัยโบราณนะครับ
ปีที่หนึ่งนั่นนะคะ
เขาจะมีหนังสือจะมีวันที่บอกนะครับ
ห้าสตังค์
เล่นมันกี่มาต่างครับกี่มาต่างบ้านเราก็เรียกกันลึง ลึงใช่แต่ก็ลึงอมหัวในแปดเมตรครับ เพราะไม่ใช่อมหัวอมอะไรมั้ยเล็กๆกันกับแปดเมตรลึงเป็นเป็นกระบี่โบราณนะครับ แต่อาจารย์มานี่นะครับท่านบอกว่าท่านก็ไม่รู้เขาเปิดบันพลือแต่มันต้องมันก็ต้องมีการกดปุ่มนะครับนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะครับลองกดปุ่มเลย ปุ๊บ ออกแล้วครับ นี่เป็นกระบี่โบราณอาจจะเป็นกระบี่ชายในเครื่องราชอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับในการแต่งตัว
โอ้
นี่ของหมอหวดเลยพี่
ของหมอหวดครับ อาจจะเป็นกระบี่ในชุดเครื่องราชอะไรสักอย่างนะครับคิดว่า ปุ๊บนี่ครับมันมีตัวล็อกอยู่ อีแดงก็คือมีดพลาสมัยโบราณนะครับมันจะเป็นมันจะมันจะโค้งโค้งนี่ก็เรียกอีแดงสมัยคนสมัยก่อนที่ไม่ว่าจะเป็นพัทลุงหรือว่าละโนดสงขลานะครับเขาจะเอาอีแดงนี่เลยเวลาเวลาโกรธกันเวลารบกันจะนัดกันฟันอีแดงนี่ครับจะฟันกันข้างนึงแล้วก็ไม่มีการเอาความกันก็คืออีแดงนี่เป็นอาวุธติดตัวคนสมัยโบราณด้วยครับ
เหมือนกับมีปลายเนาะ
ครับคล้ายๆมีดพลาครับนี่ก็เรียกว่าอีแดง
ที่นี่บ้านหมอหวดครับ
เรื่องราวดีๆเหล่านี้ของหมอหวดแล้วก็สิ่งของที่ท่านสะสมไว้เราจะนำไปจัดในงาน โยนวันวานเมืองเก่าสตูลนะครับใครอยากชมนะครับที่ถนนบุรีวานิช นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วเจอกันในงานครับ